เสียงลมหายใจเข้าออกช้าๆ ในห้องที่เงียบสงัด บางครั้งเสียงที่ดังที่สุดที่เราควรฟัง ไม่ใช่เสียงจากคนรอบข้าง แต่เป็นเสียงกระซิบจากข้างในใจเราเอง ยินดีด้วยครับ ที่คุณอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก และมานั่งลงตรงนี้ ในพื้นที่ที่ไม่มีใครต้องตัดสินใคร พื้นที่ที่เราจะได้ลองสวมบทบาทเป็นทั้งผู้ฟังและผู้พูดกับตัวเอง มาลองสำรวจหัวใจไปพร้อมๆ กันนะครับ เคยไหมครับ บางคืนที่เรานอนมองเพดาน แล้วภาพเหตุการณ์ตอนกลางวันที่เราเผลอใช้คำพูดแรงๆ ใส่ใครบางคนมันวนกลับมา ภาพสีหน้าของเขาที่เปลี่ยนไป ความเงียบที่น่าอึดอัดที่เกิดขึ้นตามมา เรารู้อยู่เต็มอกนะ ว่าเราทำพลาด เรารู้ว่าเราควรจะพูดอะไรบางอย่างออกไป แต่ทำไมนะคำว่าขอโทษสั้นๆ แค่ไม่กี่คำมันถึงมาติดอยู่ที่ลำคอ เหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างที่แข็งและหนักมากมากั้นมันไว้ ก้อนนั้นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากชวนคุณมานั่งจ้องหน้ามันดูชัดๆ ในวันนี้ เราเรียกมันว่า ทิฏฐิ เจ้าทิฏฐิเนี่ย มันเหมือนกำแพงเมืองที่สูงชันและแน่นหนาครับ เราสร้างมันขึ้นมาเพราะเราเชื่อว่ามันจะช่วยปกป้องตัวตนของเราไว้ เรากลัวว่าถ้าเราเอ่ยคำว่าขอโทษออกไปก่อน เราจะดูเป็นคนแพ้ เราจะดูอ่อนแอ หรือเราจะเสียการควบคุมในความสัมพันธ์นั้นไป เราหลอกตัวเองว่า เขาก็ผิดเหมือนกันนะ หรือถ้าเขาไม่เริ่มก่อน ฉันก็ไม่พูดหรอก แต่คุณลองสังเกตดูดีๆ สิครับ ในขณะที่เรากำลังยืนยันรักษาทิฐินั้นไว้ หลังกำแพงที่ว่าปลอดภัยนั้น เรามีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังติดคุกที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของเพื่อนรักสองคนที่ทำธุรกิจร่วมกันมานาน วันหนึ่งเกิดความขัดแย้งเรื่องการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆ ทั้งคู่ต่างมั่นใจในเหตุผลของตัวเอง ต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายมาง้อ จนเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ความเงียบนั้นกลายเป็นเหวที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคนหนึ่งล้มป่วยลง อีกคนถึงรีบไปหาที่โรงพยาบาล สิ่งแรกที่เขาพูดเมื่อเห็นหน้าเพื่อนที่ซูบผอมคือ ฉันขอโทษนะ ที่รอมานานขนาดนี้ และคำตอบที่ได้รับกลับมาพร้อมน้ำตาคือ ฉันก็รอที่จะให้อภัยนายมาตลอดเหมือนกัน น่าเสียดายนะครับ ที่หลายครั้งเรายอมเสียมิตรภาพ เสียความรัก หรือเสียโอกาสดีๆ ในชีวิตไป เพียงเพื่อจะรักษาคำว่า ฉันถูกเอาไว้ ทั้งที่ในความเป็นจริง การเป็นฝ่ายถูก แต่นั่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความสัมพันธ์ มันไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงหรอกครับ การขอโทษไม่ใช่การประกาศว่า ฉันผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และคุณถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับ แต่มันคือการสื่อสารว่า ฉันให้ความสำคัญกับเรามากกว่าอีโก้ของฉัน มันคือการยอมรับว่าความเป็นมนุษย์ของเรานั้นเปราะบาง เราพลาดได้ เราโง่ได้ เราเผลอตัวได้ และนั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของการเป็นมนุษย์ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มขยับก้อนอิฐที่ชื่อว่าทิฏฐิออกทีละก้อน เราจะเริ่มเห็นว่าอีกฝ่ายเขาก็มีความกลัวเหมือนเรา เขาก็มีกำแพงของเขาเหมือนกัน และคำว่าขอโทษของเราเนี่ยแหละ ที่จะเป็นเหมือนค้อนที่ทุบกำแพงของทั้งสองฝ่ายลงพร้อมกัน ลองถามตัวเองดูนะครับตอนนี้ มีใครบางคนที่คุณนึกถึงอยู่ไหม ใครบางคนที่หน้าของเขาลอยขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักๆในใจ ใครบางคนที่คุณอยากจะบอกเขาว่า วันนั้นฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ถ้ามีไม่ต้องรีบร้อนครับ ลองหายใจเข้าลึกๆ ให้ความกล้ามันค่อยๆ ซึมซาบเข้าไป การขอโทษไม่ได้ทำให้คุณตัวเล็กลงเลยนะครับ ในทางตรงกันข้าม คนที่กล้าขอโทษ คือคนที่หัวใจขยายใหญ่ขึ้น จนสามารถบรรจุความรับผิดชอบและความเมตตาเอาไว้ได้ การวางทิฐิลงไม่ใช่การสูญเสียเกียรติยศ แต่มันคือการทวงคืนความสงบสุขให้หัวใจตัวเอง เพราะตราบใดที่เรายังแบกกำแพงนี้ไว้ เรานั่นแหละที่เหนื่อยที่สุด ลองพูดกับตัวเองเบาๆในใจก่อนก็ได้นะครับ ฉันขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ทิฐิมันนำทางมานานขนาดนี้ เมื่อเราขอโทษตัวเองได้แล้ว การจะไปขอโทษคนอื่น ก็จะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินกำลังอีกต่อไป ความสวยงามของการล้มกำแพงลง คือการที่เราจะได้กลับมามองหน้ากันตรงๆอีกครั้ง โดยไม่มีอะไรมากั้นกลาง และในวินาทีนั้นเองครับ ที่คุณจะค้นพบว่า พลังของการขอโทษนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแค่คนฟังนะครับ แต่มันเปลี่ยนโลกทั้งใบของคนพูด ให้เบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชีวิตคนเรามันสั้นเกินไปจะแบกกำแพงไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลานะครับ ลองวางมันลงดูไหมครับ ท้ายที่สุดแล้ว กำแพงที่ชื่อว่าทิฐิ อาจจะดูแข็งแกร่งและปกป้องเราได้ในระยะสั้น แต่มันขังเราไว้จากความเมตตาเสมอ การทลายมันลงอาจจะน่ากลัว แต่มันคือทางเดียวที่จะทำให้เรากลับมาเชื่อมต่อกับคนอื่น และตัวเองได้อย่างสนิทใจอีกครั้ง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจใจในวันนี้ครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไป เราช่างใจดีกับคนอื่นเหลือเกิน เราพร้อมจะเข้าใจเวลาเพื่อนทำงานพลาด เราพร้อมจะปลอบโยนเวลาคนรักเหนื่อยล้า หรือเราพร้อมจะให้อภัยคนแปลกหน้าที่เดินมาชนเราโดยไม่ตั้งใจ แต่พอเป็นเรื่องของตัวเอง เรากลับกลายเป็นผู้คุมกฎที่เข้มงวดที่สุด เป็นนักวิจารณ์ที่ใจร้ายที่สุด และเป็นคนสุดท้ายที่ได้รับความเห็นใจ วันนี้ผมเลยอยากจะชวนคุณมานั่งลง แล้วมองไปที่หัวใจของตัวเองดูสักที แล้วลองถามเขาดูว่า ที่ผ่านมาเหนื่อยมากไหม เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เร่งรีบ โลกที่บอกให้เราต้องเก่ง ต้องสำเร็จ ต้องเป็นพ่อแม่ที่ดี เป็นลูกที่กตัญญู เป็นพนักงานที่ขยัน เราพยายามวิ่งตามความคิดหวังของทุกคน จนบางครั้งเราเผลอเหยียบย่ำความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นพอใจ เราบังคับให้ร่างกายที่ล้าจนแทบขาดใจ ต้องลุกขึ้นมาทำงานต่อ เราบังคับให้ใจที่แตกสลาย ต้องแสร้งยิ้ม เพราะกลัวคนรอบข้างจะพะวง การทำแบบนั้นบ่อยๆ มันเหมือนเรากำลังยืมพลังงานจากอนาคตมาใช้ โดยที่ไม่เคยจ่ายคืนด้วยการพักผ่อนเลย และที่แย่กว่านั้นคือ เราทำเหมือนความเจ็บปวดของเราไม่มีค่า ลองนึกภาพเด็กน้อยคนหนึ่งที่หกล้มจนเข่าถลอก แล้ววิ่งมาหาคุณสิครับ คุณคงไม่ดูเด็กคนนั้นว่า โง่จัง ล้มได้ยังไง ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ห้ามร้องไห้ ใช่ไหมครับ คุณคงจะก้มลงไปกอดเขา ล้างแผลให้ แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็หาย แต่ทำไมพอเป็นตัวเราเองที่ล้มในวัยผู้ใหญ่ เรากลับตะคอกใส่ตัวเองในใจว่าทำไมแกถึงห่วยแบบนี้ ทำไมเรื่องแค่นี้จัดการไม่ได้ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องมีวันนี้ วันที่เราต้องพูดคำว่า ขอโทษกับตัวเอง ขอโทษนะ ที่ฉันปล่อยให้เธอต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว ขอโทษนะ ที่ฉันเคยดูถูกความฝันของเธอ เพราะกลัวคนอื่นจะหัวเราะเยาะ ขอโทษนะ ที่ฉันปล่อยให้คนอื่นมาล้ำเส้นความรู้สึก เพียงเพราะฉันไม่กล้าปฏิเสธ และขอโทษนะ ที่ฉันลืมไปว่าเธอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อ่อนแอได้ การขอโทษตัวเองไม่ใช่การอ่อนแอนะครับ แต่มันคือการยอมรับความจริง มันคือการคืนความยุติธรรมให้กับจิตวิญญาณของเราเอง เมื่อเราเอ่ยคำขอโทษออกไปข้างในใจ ความเกร็งเครียดที่สะสมมานานจะค่อยๆ คลายตัวลง เหมือนเราได้ปลดปล่อยนักโทษที่ถูกขังลืมอยู่ในคุกที่ชื่อว่าความคาดหวัง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของช่างปั้นดินเผาคนหนึ่ง เขาใช้เวลาทั้งชีวิตปั้นหญ้าแวนตามที่ลูกค้าต้องการ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ลึกๆ เขารู้สึกว่างเปล่ามาก จนวันหนึ่งเขาทำหญ้าแวนใบสำคัญแตก แทนที่จะโกรธตัวเองเหมือนทุกครั้ง เขากลับนั่งลงข้างเศษกระเบื้องเหล่านั้น แล้วพูดว่า ขอโทษนะ ที่ฉันใช้งานเธอหนักเกินไปจนเธอรับไม่ไหว ในวินาทีนั้น เขาร้องไห้ออกมา และนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มปั้นดินตามความรู้สึกของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่ตามคำสั่งใคร ผลลัพธ์คือ เขามีความสุขขึ้น และงานของเขาก็มีจิตวิญญาณมากขึ้นด้วย คุณเองก็เช่นกันครับหญ้าแวนที่ชื่อว่าตัวคุณ มันอาจจะมีรอยคร้างบ้าง มีรอยบิ่นบ้างจากการใช้งานมายาวนาน แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลงเลยนะครับ รอยคร้างเหล่านั้นคือหลักฐานว่าคุณได้ผ่านการใช้ชีวิตมาอย่างโชกโชน ลองใช้เวลานี้จินตนาการว่า คุณกำลังนั่งคุยกับตัวเองในวัยเด็ก หรือตัวเองที่กำลังเหนื่อยล้าที่สุด เอื้อมมือไปจับมือเขาไว้ แล้วบอกเขาอย่างจริงใจว่า ขอโทษนะ ต่อจากนี้ฉันจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้ การขอโทษตัวเองจะเป็นการเปิดประตูสู่การรักตัวเองที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่การรักแบบเห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักแบบเห็นอกเห็นใจ เมื่อเราดีกับตัวเองได้ดีจริงๆ เราจะมีพลังงานที่สะอาดและเปี่ยมล้น เพื่อไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้โดยไม่รู้สึกขาดแคลน คืนนี้ก่อนจะหลับตาลง นอกจากจะขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว อย่าลืมกระซิบคำขอโทษและคำให้อภัยให้ตัวเองด้วยนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดทุกย่างก้าวของชีวิต ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวคุณเองนี่แหละครับ คืนดีกับตัวเองนะครับ แล้วคุณจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้ใจร้ายกับคุณขนาดนั้น เมื่อคุณเลิกใจร้ายกับตัวเอง การขอโทษคนอื่นคือมารยาท แต่การขอโทษตัวเองคือเมตตาธรรม อย่าลืมนะครับว่า คุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังและกล้าที่จะหันกลับมากอดตัวเองในวันนี้ครับ คุณเคยได้รับคำขอโทษจากใครบางคนแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้รับไหมครับ ทั้งที่เขาก็พูดคำว่าขอโทษออกมาตรงๆ แต่มันกลับรู้สึกว่างเปล่า หรือบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะว่าการขอโทษกับการสำนึกผิด มันเป็นคนละเรื่องกันครับ ในโลกของความสัมพันธ์ การพูดคำว่าขอโทษเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ แต่มันไม่ใช่จุดหยุดของปัญหา หลายคนใช้คำว่าขอโทษเป็นเหมือนปุ่มกดยกเลิก เพื่อให้สถานการณ์ที่น่าอึดอัดตรงหน้าจบลงเร็วๆ โดยที่ยังไม่
เสียงลมหายใจเข้าออกช้าๆ ในห้องที่เงียบสงัด บางครั้ง เสียงที่ดังที่สุดที่เราควรฟัง ไม่ใช่เสียงจากคนรอบข้าง แต่เป็นเสียงกระซิบจากข้างในใจเราเอง ยินดีด้วยครับ ที่คุณอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก แล้วมานั่งลงตรงนี้ ในพื้นที่ที่ไม่มีใครต้องตัดสินใคร พื้นที่ที่เราจะได้ลองสวมบทบาทเป็นทั้งผู้ฟังและผู้พูดกับตัวเอง มาลองสำรวจหัวใจไปพร้อมๆ กันนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่หน่วงใจใช่ไหมครับ ในวันที่เราเตรียมความกล้ามาเต็มเปี่ยม เราวางทิฐิลงแล้ว เราเลือกคำพูดที่จริงใจที่สุด แล้วเราเดินเข้าไปขอโทษเขาด้วยหัวใจที่เปิดเปลือย แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบ ความเย็นชา หรือแม้กระทั่งคำพูดที่บอกว่า ฉันไม่รับคำขอโทษของเธอ วินาทีนั้นเหมือนโลกทั้งใบพังครืนลงมาตรงหน้า ความรู้สึกผิดที่ควรจะเบาบางลง กลับยิ่งหนักอึ้งกว่าเดิม แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งมองความจริงข้อหนึ่งครับ ความจริงที่ว่าคำขอโทษเป็นสิทธิ์ของเรา แต่การให้อภัยเป็นสิทธิ์ของเขา เรามักจะเข้าใจผิดว่าเมื่อเราขอโทษแล้ว อีกฝ่ายต้องยกโทษให้ เพื่อให้เรารู้สึกผิดน้อยลง เพื่อให้ตอนจบของเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบเหมือนในหนัง แต่ในชีวิตจริง บาดแผลของแต่ละคนมีระยะเวลาในการสมานตัวไม่เท่ากันครับ บางแผลลึกจนคำพูดเพียงไม่กี่คำอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะถมมันให้เต็มได้ เมื่อคำขอโทษไม่ถูกรับไว้ สิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นในใจเราคือความโกรธหรือความท้อแท้ เราอาจจะเริ่มคิดว่า ก็ขอโทษแล้วไงจะเอาอะไรอีก หรืองั้นก็ช่างมันเถอะ แต่การคิดแบบนั้นคือการกลับไปสร้างกำแพงทิฐิขึ้นมาใหม่โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่เราควรทำในจังหวะนี้คือการเคารพครับ เคารพในความเจ็บปวดของเขา เคารพในพื้นที่ส่วนตัวของเขา และเคารพในจังหวะเวลาของเขา การที่เขาไม่รับคำขอโทษ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีเสมอไป แต่มันหมายความว่าเขายังไม่พร้อม และนั่นคือความจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้ มีเรื่องเล่าของจิตรกรคนหนึ่งที่เผลอทำสีหกใส่ภาพวาดของเพื่อน เขาพยายามขอโทษและขอซ่อมภาพนั้น แต่เพื่อนบอกว่าไม่ต้องมายุ่งและขอให้เขาออกไปจากสตูดิโอ จิตรกรคนนั้นรู้สึกผิดมาก เขาไปยืนรอที่หน้าบ้านเพื่อนทุกวัน แต่เพื่อนก็ไม่ยอมเปิดประตู จนกระทั่งเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เพื่อนต้องการที่สุดตอนนี้ไม่ใช่คำขอโทษ แต่คือระยะห่าง เขาจึงเขียนจดหมายทิ้งไว้เพียงฉบับเดียวว่า ฉันเสียใจจริงๆ และฉันจะอยู่ตรงนี้เมื่อเธอต้องการ จากนั้นเขาก็ถอยออกมา การถอยออกมาไม่ใช่การยอมแพ้ครับ มันคือการให้เกียรติ แล้วเราจะทำอย่างไรกับความรู้สึกผิดที่ยังค้างคาอยู่ในใจเราล่ะ ในตอนนี้เองที่คุณต้องกลับมาให้อภัยตัวเองครับ คุณต้องแยกแยะให้ออกระหว่างความสำนึกผิด ซึ่งเป็นเรื่องดีที่ทำให้เราพัฒนา กับการลงโทษตัวเอง ซึ่งไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น หากคุณได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุดแล้ว ได้พยายามแก้ไขอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่เขายังไม่เปิดใจ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้มีชีวิตต่อ ความผิดพลาดในอดีตอาจจะแก้ไขไม่ได้ และคำขอโทษอาจจะส่งไปไม่ถึงใจเขาในวันนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นนักโทษไปตลอดกาลครับ คุณสามารถนำบทเรียนนี้ไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ให้ดีขึ้น ไปเป็นคนที่มีสติมากขึ้น และไปเป็นคนที่ไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีก
บางครั้งคำขอโทษที่ไม่ถูกรับไว้ในวันนี้ อาจจะได้รับการตอบรับในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า หรืออาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับความจริงที่ว่า คุณได้กลายเป็นคนที่กล้าหาญพอที่จะยอมรับผิดไปแล้วครับ จงเก็บความเสียใจไว้เป็นเครื่องเตือนใจ แต่อย่าเก็บไว้เป็นโซ่ตรวน หายใจเข้าลึกๆนะครับ ถ้าเขาไม่รับคำขอโทษ ก็แค่บอกกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันได้ทำหน้าที่ของฉันอย่างจริงใจที่สุดแล้ว แล้วเดินหน้าต่อด้วยหัวใจที่เติบโตขึ้น ความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนบนโลกยกโทษให้เรา แต่เกิดจากการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีวุฒิภาวะครับ การให้อภัยเป็นของขวัญที่เขาจะให้คุณหรือไม่ก็ได้ แต่การยอมรับความจริงเป็นของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองได้ทันที วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้วครับ พักผ่อนใจและเติบโตต่อไปในเส้นทางของคุณเถอะครับ มาถึงตรงนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ เราเดินทางผ่านกำแพงทิฐิที่สูงชัน ผ่านการกอดปลอบตัวเองในวันที่เหนื่อยล้า เข้าใจถึงศิลปะการเยียวยาด้วยการกระทำที่จริงใจ ยอมรับความจริงในวันที่คำขอโทษส่งไปไม่ถึง และสุดท้ายเราก็ได้ค้นพบอิสรภาพจากการปล่อยวาง คำว่าขอโทษไม่ใช่เครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่มันคือกุญแจที่ไขความสุขมาสู่หัวใจครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเผชิญกับความรู้สึกผิด หรือแบกทิฐิอยู่ ผมหวังว่าพอดแคสต์ชุดนี้จะเป็นเพื่อนที่ช่วยประคองให้คุณกล้าหาญพอที่จะเริ่มก้าวแรกในการแก้ไขสิ่งต่างๆ ครับ จำไว้นะครับ พลังของการขอโทษไม่ได้มีไว้เพื่อเปลี่ยนอดีต แต่มันมีไว้เพื่อสร้างอนาคตที่งดงามกว่าเดิมครับ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่กล้านั่งคุยกับตัวเอง และขอให้หัวใจของคุณเบาสบายในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ